김난주, 김석지.
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตายฉันไหมฉันอยากให้พา
ทุกคนคือเรามีคำถาม แมวนี่เราต้องเลี้ยงนานขนาดไหนหรอ เราถึงจะผัดเผ็ดได้ <laughs> ดูหน้ามัน <laughs> ฉันไม่ผัดเกอเธอหรอกโนแอร์
Done just sing this song, so wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse for me.